ข้าวสารแรง CPU หวาน ต้อง I have CPU สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukgaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผม ซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับ ลิงก์เข้าจะอยู่ที่ description เนาะและที่สำคัญครับ ขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับปฏิกิริยาธาตุ Hyperbloom นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วคือเราพูดกันถึง Bergeon หรือที่ผมอัดผิดตอนแรกเป็น Bergeon แล้วต้องมานั่งใส่เสียงแก้เป็น Bergeon ทั้งหมดใช่ครับ รอบนี้เนี่ยจะเปลี่ยนจากใช้ไฟในการระเบิดตัวมะเฟืองเป็นใช้ไฟฟ้าเพื่อให้มะเฟืองเปลี่ยนไปเป็น missile ติดตามตัวนั่นเองครับก็พรุ่งนี้เนี่ยมันก็ผมต้องบอกงี้ก่อนนะครับ ทั้งหมดที่พูดมาตั้งแต่ Bergeon แล้วก็มาจนถึง Hyperbloom เนี่ยเป็น damage ที่มันมาจากค่าความชำนาญธาตุซึ่งสมัยก่อนเนี่ยความชำนาญธาตุยังใช้ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะใช้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนที่จะเริ่มด้วยแล้วกันนะครับว่าปฏิกิริยาพวกนี้มันคิดจากเลเวลกับความชำนาญธาตุนะครับโอเค ถึงแม้ว่าตัว Artifacts มันไม่มีความจำเป็นต้องใส่ตรงเซตครับผมเช็คแล้วมันไม่ได้ต่างอะไรกันยังเป็นนัยสำคัญผมต้องใส่ยำเลยครับนั่นหมายความว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมี artifact ความชำนาญธาตุที่เยอะ แล้วก็สามารถทำค่ารีพลังงานที่ใช้งานได้จริงครับ และต้องมีเลเวลที่สูงด้วย เพราะว่ามันคิดจาก base level เยอะครับพ้น 70 ไปมันถึงเยอะเหมือนพวก transformative ทั่วไปเลยครับมันเลยทำให้มันจริง ๆ ไม่ถูกนะครับ มันก็แพงนะฮะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ใส่ของที่พืชเลยก็ตามยกเว้นแค่พลังงานนะ แต่ยังไงมันก็แพงอยู่ดีนะครับ ฉะนั้นก็ไม่ใช่สำหรับทุกคนและเรายังไม่รู้ว่า damage มันแรงแค่ไหนแค่ว่าโอเค เหมือนเป็นไอเดียให้คุณแล้วกัน แล้วก็ใช่ครับผมจะขายลิซ่าครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูข้อแรกกันเลยครับสำหรับข้อที่ 1 คือทำงานยังไงครับ ย้อนกลับไปเหมือนความเดิมตอนที่แล้วเลยก็คือเราก็แค่ให้ monster ที่ติดน้ำหรือติดพืชโดนน้ำหรือโดนพืชครับผมเกตก็เหมือนเดิมครับพืชนำน้ำมันก็ drop เป็นมะเฟืองมาแล้วเมื่อไหร่ไฟฟ้ามันไปโดน มันก็ระเบิดเป็น missile ติดตามตัว แล้วก็มี mini AOE มอนอยู่ติดกันก็โดน คุณอยู่คุณก็โดนครับมะเฟืองมันก็ประมาณนี้ฮะก็คือคุณเจ็บด้วยถึงแม้คุณจะโดนไม่เต็มก็ตามครับ damage ก็แรงใช้ได้อยู่ครับที่คุณเห็นพอดีมอนมันกันพืชนะมันก็เลยโดนเบานะมันมีผลเรื่องค่าต้านทานนะครับแล้วก็พอดีว่าไอ้ตัวนี้มันเห็นง่ายดีคุณก็เลยเห็นเป็นแบบนี้ครับฉะนั้นการทำงานนะแค่เอาน้ำกับพืชให้มันตกแล้วก็ไฟฟ้าไประเบิดให้โดนมันครับแต่ทีนี้ ผมบอกก่อนนะครับถ้าไม่ใช่ลิซ่าเนี่ยบางทีมันจะมีปัญหาเรื่องต้องการระเบิดมะเฟืองแต่ระเบิดไม่ได้นะเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันที่หัวข้อท้ายนะครับต่อไปคือทำยังไงให้แรงครับโอเคเราต้องคุยกันเรื่องเหมือนเดิมก่อนว่ามันคือปฏิกิริยาธาตุประเภทที่เป็น transformative นะครับคือข้างล่างเลยที่เป็น text อยู่ณตอนนี้นะครับ นั่นหมายความว่าใช้แค่เลเวลกับความชำนาญธาตุเหมือนกับ Bergeon ครับแต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่มันมีการทำปฏิกิริยาค่อนข้างบ่อย แล้วก็มีการระเบิดมะเฟืองที่ค่อนข้างถี่นะครับฉะนั้นเนี่ยคุณต้องการให้มีการออกมะเฟืองให้มากที่สุดครับแล้วก็ใช้ลิซ่านี่แหละครับในการระเบิด คือในการระเบิดของลิซ่าเนี่ยก็จะมาจาก ulti น้องที่ช็อตปุ๊บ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 นี่แหละยิ่งช็อตถี่ก็มีโอกาสที่จะโดนมะเฟืองมากขึ้นครับฉะนั้นมันมีทั้งเรื่องของความถี่ที่จะผลิตตัวมะเฟือง และก็ความถี่ที่ลิซ่าจะไปช็อตโดนกับมะเฟืองด้วยนั่นเองนะครับพอรวมปัจจัยนี้ไปกับเลเวลกับความชำนาญธาตุแล้วนั่นคือเป็นความแรงครับนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าผมไม่สามารถตอบได้จริงๆครับว่าปฏิกิริยาธาตุนี้เมื่อเทียบกับ Bergeon อันไหนแรงกว่าอันไหนเร็วกว่าครับและที่สำคัญคือมันเอาไปเทียบกับทีมอื่นๆแล้วมันเป็นยังไงเรื่องของ damage รวมทั้งทีมครับเพราะว่าถ้า GC Sim ไม่เข้าผมเช็คไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามัน drop เยอะขนาดไหนมันติดกี่ครั้งระหว่างที่เรากด ulti อยู่มันมีระเบิดมะเฟืองไปด้วยไหมเพราะว่าเราไม่เห็นไงฮะในช่วงระหว่างแอนิเมชัน ulti ตัวละครเนาะเราไม่สามารถ spectate หรือว่าเช็คทั้งหมดด้วยตัวเราเองได้ครับฉะนั้นเข้าใจผมด้วยนะเราได้แค่ขายไอเดียให้คุณแล้วก็ให้คุณเห็นว่ามันเล่นได้ประมาณไหนนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถบอกคุณได้ว่ามันแรงขนาดไหนแล้วก็ damage เฉลี่ยทีมจะเป็นประมาณไหนแล้วก็ของควรจะมีเป็น mix ไหมหรือเป็น EM ล้วนไปเลยก็ตอบลำบากแต่ว่านะเบื้องต้นเนี่ยผมใส่เป็นส่วนหัว Critical แล้วก็ใส่นาฬิกาเป็น EM ครับเดี๋ยวผมมาเปิด stat ให้ดูแล้วกันนะฮะ สำหรับลิซ่าของผมนะครับก็จะมี crit rate 40 crit damage 90 ER 250 นะครับอาวุธเป็นฟาวเนียสเนาะเพราะว่าพลังงานมันทำให้พอยากนะครับแล้วดาวเนี่ยมันมีถึงดาว 5 นะครับผมมันเลยทำให้มันมีดาว 4 ที่มีการปล่อยตัว ulti ออกมามากขึ้น ซึ่งตรงนี้ผมว่ามีผลนะครับจากที่ลองเช็คดูเนี่ยมีผลอยู่เหมือนกันนะครับในเรื่องของการที่จะไป trigger ระเบิดไอตัวมะเฟืองนะครับฉะนั้นไม่มี C4 เนี่ยก็จะ trigger ระเบิดมะเฟืองได้น้อยลงนะครับแต่ว่าไม่มั่นใจครับแต่เข้าซิมแล้วตอบได้แน่ๆตอนนี้ตอบไม่ได้จริงๆครับเพราะว่า everything มัน random bullshit มากครับทั้ง ulti ของตัวน้องแล้วก็มีเรื่องของการแปะเกจธาตุด้วยครับมัน random bullshit นะครับคือมันตอบเลยไม่ได้เข้าใจผมด้วยนะครับแล้วก็ artifact ผมใส่เป็นยำคือ Emblem กับ Wanderer ผมลองใส่เป็นสีไฟฟ้าแล้วครับไม่ได้ต่างกันพอยำแล้วมูลค่าเพิ่มขึ้นนิดหน่อยมันแรงกว่าครับซึ่งผมก็เลยเปลี่ยนมายำแทนครับเพราะว่าสีไฟฟ้าเนี่ยพอมันไปบวกเรื่องของ transformative มันจะบวกไม่เยอะครับอันนี้ต้องบอกไปก่อนนะครับอย่างประเภทที่เป็น Argravate เนี่ยมันค่อนข้างจะบวกเยอะกว่าแต่ก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีนะครับเดี๋ยวคลิป artifact พรุ่งนี้ลงให้ครับแค่ทำอยู่ตัดคลิปไม่ทันนะแล้วต่อไปคือทำไมต้องเป็นลิซ่าล่ะโอเคครับเหตุผลที่ต้องเป็นลิซ่าเพราะว่าปกติแล้วนะครับเดี๋ยวคุณดูนี้ก็ได้ครับผมคุณจะเห็นว่า ulti ของเปโตเนี่ยไม่ได้ช็อตมะเฟืองให้คุณครับหมายความว่ามะเฟืองมันก็จะไม่ระเบิดครับแต่เวลาคุณใช้ skill E ติดคุณใช้ ulti ติดถ้ากดโดนนะมัน require การโดน monster ครับยาเอะเนี่ยก็สภาพเดียวๆกันขออนุญาตไม่ขึ้นคลิปละกันนะครับเพราะว่าครับมันต้องผ่าให้โดนวิธีการที่จะผ่าให้โดนสำหรับยาเอะคือ monster อยู่ติดกับมะเฟืองครับแล้วถึงเวลาก็ระเบิดโดนครับถ้าไม่ใช่ condition แบบนี้มันจะไม่โดนมะเฟืองแล้วมันก็จะไม่ติดปฏิกิริยานี้ขึ้นมาเลยครับแถมจริงๆแล้วไอ้ตรงเรื่องส่วนนี้เนี่ยยาเอะมันไปเล่นปฏิกิริยาธาตุเป็น Argravate มันก็ดูดีแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาเล่นแบบนี้ครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละ จะคุ้มไหมก็ยังไม่รู้แต่อย่าลืมนะครับมอนกับมะเฟืองต้องติดกันเพื่อให้มินิ AOE ของตัว skill E ของตัวยาเอะมันโดนนะครับมันก็เลยไม่ work แล้วก็เปโตเนี่ย ulti ที่ชิ่งมันก็ไม่โดนครับนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเปโตมันไปอยู่ในทีม Bergeon ของคลิปที่แล้วด้วยนะครับนั่นแหละฮะมันก็เลยกลายเป็นลิซ่าพอลิซ่ามันผ่าได้นั่นเองครับพอลิซ่ามันผ่าได้มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูดีขึ้นครับผมเพราะว่ามันผ่าถี่มากครับพอมันผ่าถี่มากมันก็จะระเบิดได้ดีมากเช่นเดียวกันนะครับคำตอบคือ ลิซ่าดูดีที่จะนำมาใช้งานในทีมนี้ครับเพราะว่ามันดูเหมาะสมนั่นเองครับส่วนถามว่าโอเคคุณจะไปใช้ตัวอื่นได้ไหมเช่นคุณจะไปใช้เป็นตัวน้องคุกคิได้ไหมคำตอบคือได้ครับได้ลองแล้วครับใช้ได้เหมือนกันครับซึ่งก็ปัญหาเรื่องปวดหัว ER ก็จะน้อยลงนะครับซึ่งสภาพเวลาใช้น้องคุคิที่ทำเป็น EM รัวก็จะเป็นอย่างที่คุณเห็นในคลิปณตอนนี้เลยนะครับก็ครับมันใช้ได้ครับผมแต่ว่าที่ใช้ลิซ่าเพราะว่าอยากจะขายลิซ่าครับใช่ครับอยากจะขายลิซ่าเพราะว่าผมเป็นสายอาราอาร่ายังไงล่ะฉะนั้นชิโนบุใช้ได้ครับต่อไปเป็น gameplay นะครับก็ให้ดู gameplay เป็นลิซ่าแล้วกันนะครับแล้วก็จะอธิบายเรื่องระหว่างการเล่นแล้วก็ปัญหาที่ผมเจอใน gameplay กันละกันมีทั้งห้อง 1 แล้วก็ห้อง 2 ครึ่งล่างก็ไปดูมันทั้ง 2 ห้องเลยแล้วกันนะครับไปเราก็พูดโม้กันไปเรื่อยๆระหว่างนี้คือเวลาที่คุณเล่นทีมนี้จริงๆปัญหาที่ผมเจอเมื่อใช้ลิซ่าคือค่ารีพลังงานต้องใช้เยอะมากนะครับคือตัวลิซ่าเนี่ยคุณจะเห็นว่าผมมีการกด E ค้างนะครับย้ำนะครับ E ค้างเพื่อเอาพลังงานด้วยนะครับที่สำคัญคือ E ค้างของลิซ่ามันไม่โดนมะเฟืองครับใช่ครับมันก็เลยเป็นปัญหาครับเพราะว่าลิซ่ามันไม่โดนมะเฟืองครับซึ่งไอ้ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลพวกนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็ใช้ดาว 5 ด้วยใช้ดาว 4 ก็คือ C4 ด้วยนะครับเพื่อที่มันจะมีประโยชน์ในเรื่องของการที่มันจะช็อตได้ถี่ขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ทำ ER เหนื่อยเนาะซึ่งถ้าคุณไม่ happy คุณจะเปลี่ยนไปเป็นใช้เป็นชิโนบุอันนั้นมันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะเราเห็นกันแล้วว่าชิโนบุมันก็เล่นได้แต่ว่า ครับผมอวยลิซ่าเพราะว่าน้องอาราอาร่าจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรหรอกครับมีผมติดพันคนมาเยอะมากครับเรื่องว่าเอ้ยทำลิซ่าให้หน่อยอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วก็ใช้ได้หมดแหละครับอยู่ที่เราจะใช้ส่วนอันไหนจะคุ้มค่ากว่าการเรื่องของ damage ผมก็ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันต้องรอ GC Sim เนาะแต่ว่ามันเล่นได้จริงๆนะครับก็ใช้เวลานาทีกว่าส่วนที่ห้อง2เนี่ยที่มันดูเหมือน slow life นิดนึงตอนที่ผมไม่ยืนตีมอนเฉยๆเลยที่ไม่ set up เพราะว่าผมรอมันถอยอยู่เพราะว่ามันน่าจะถอยแล้วจากประสบการณ์ผมก็ครับมันก็ถอยแล้วก็ไปรวมกันหมายถึงในตัวโดริโตสนะพอมันถอยไปรวมกันก็นั่นแหละครับเราก็ใช้ชีวิตได้ง่ายสบายแล้วก็แพ็คแล้วก็ตีได้นะครับซึ่งก็เล่นได้ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับแต่ย้ำอีกครั้งนึงนะครับลิซ่า ER 250 พลังงานไม่พอใช้ต่อให้ใส่ฟาวเนียส3คนและติด3คนถ้าไม่กด Elemental Skill ครับผมลองแล้วจริงๆนะมันฝืดมากเลยครับคือมันมีที่พอและไม่พอครับแต่ว่าผมถือว่ามันไม่พอเพราะมันไม่ practical ที่มันจะพอนะครับเลยกลายเป็นว่าต้องกด E ค้าง ถ้าเป็น Trash Mob ข้อดีคือคุณก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่ามันจะกระตุกได้ครับแต่พอเป็นพวก golem มันไม่กระตุกนะจาก Electro Charge เวลาคุณกด E ครั้งเนี่ยอาจนำคุณไปสู่แดนสุขาวดีได้นะครับทีนี้เวลาไปเล่นจริงๆนะครับขึ้น gameplay อันให้ดูแล้วกันนะครับก็คือของเก่านั่นแหละครับ set up ให้ดูเนาะว่าถ้าเกิดคุณใช้ตัวรวบอย่างเวนตี้ได้เนี่ยคุณก็สามารถเอาพืชออกตัวหนึ่งก็ได้นะครับเราแค่อยากจะให้คุณเห็นว่าคือต่อให้ไม่เล่นกับตัวที่รวบได้เนี่ยปฏิกิริยาธาตุนี้มันก็เล่นได้อยู่นะครับไม่จำเป็นว่าต้องมีตัวรวบแต่ถามว่ามีตัวรวบมันจะแรงกว่าไหมมันก็แรงกว่าครับเพราะอย่าลืมว่าปฏิกิริยาธาตุที่ผมบอกไปซึ่งก็คือ Hyperbloom เนี่ยมันเป็น mini AOE นะครับทำให้เวลาคุณเอาเวนตี้รวบเนี่ยมอนมันตรึงไว้อยู่จุดเดียวกันมันจะโดนได้หลายตัวพร้อมกันนั่นเองนะครับมันก็เลยภาษีดูดีกว่าแต่ว่าณตอนนี้มันยังไม่ใช่มอนรวบได้ที่แข็งพอที่จะได้รับ damage ขนาดนั้นเพราะว่าในคลิปคุณก็เห็นว่ามัน set up แล้วก็ยืนเฉยๆมันก็ตายแล้วนะครับซึ่งจริงๆเราต้องมีการ ตีเพื่อแปะน้ำจากโคโคมิไปแล้วก็เราอาจจะเปลี่ยนตัวพายุเป็นไฟฟ้าก็ได้ซึ่งตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ตั้งใจจะทำมาตอบใครนะครับว่าพายุไฟฟ้าหรือพายุน้ำดีกว่ากันเพราะว่าถ้าซิมไม่เข้าผมตอบลำบากจริงๆครับพอเราเทียบจากเวลาเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของปฏิกิริยาธาตุ random คือคุณต้องเข้าใจว่าทีมแบบนี้แล้วพอมีการแปะปฏิกิริยาธาตุทีๆแบบนี้มันค่อนข้างจะ random bullshit ครับเราไม่สามารถมาตอบอะไรได้แบบ 100% ถ้าเราไม่ได้เข้า Genshin Cal เพราะว่าผมมองว่ามนุษย์จะเช็คเรื่องนี้มันยากเกินไปครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปเรื่องของปฏิกิริยาธาตุ Hyperbloom นะครับก็กับมอนที่รวบไม่ได้ก็ใช้ได้กับมอนที่รวบได้คุณไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะคุณจะใช้ทีมอะไรแค่รวบมันก็ตายแล้วครับมันเป็นเรื่องธรรมดาของเกมนี้เลยคือถ้าเมื่อไหร่มันเป็น trash mob ขนาดที่คุณรวบได้เนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับฉะนั้นทีมแบบนี้ก็โอเคครับแต่อย่าลืมนะครับ Hyperbloom เป็น missile ติดตามตัวมอนนั่นหมายความว่าต่อให้ monster บางตัวมันอยู่นอกระยะมันยังคงไปโดนได้อยู่นั่นเองนะครับก็ไม่ได้ถือว่าแย่ส่วนเรื่องการล็อกเป้าของ missile ก็ ไม่รู้จริงๆต้องขอประทานอภัยไปด้วยนะครับหลักๆก็อย่าลืมครับน้ำบวกพืชและก็ไฟฟ้ามาปิดที่มะเฟืองและต้องเป็นไฟฟ้าที่ผ่าโดนมะเฟืองได้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับมันมีทั้ง Bergeon ที่ทำไว้แล้วแล้วก็จะมีทั้งตัว Argravate ที่ทำไว้แล้วก็ไปดูแล้วกันนะครับอยู่ตอนท้ายสุดแล้วก็ลิงก์อยู่ที่ description ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจริงฮะบ๊ายบาย